กรณีของน้องมาติน น้องมาตินวัย
อ๋อ
9 เดือน
ค่ะ
ถูกใครก็ไม่รู้อุ้มหายไปจากบ้านในแคมป์คนงานก่อสร้างย่านบางนานะฮะแล้วชาวเน็ตเนี่ยเขาโอ้โหส่งพลังกันช่วยตามหา
อืมๆ ใช่ คือเหมือนติดตามข่าวเนอะแล้วก็แจ้งเบาะแส
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยตามไปเจอน้องแล้วก็คนที่พาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
เจอจนได้ ครับล่าสุดเนี่ยเจอแล้วว่าใครพาน้องไปคือบุคคลที่พาน้องไปเนี่ยเป็นสาวประเภท 2 ชื่อว่าน้อยนะฮะ
ค่ะ
ทางญาติของน้องมาตินบอกว่าน้อยเนี่ยก็มักจะมาเหมือนกับมาหยอกล้อมาเล่นกับน้องมาตินเป็นประจำเลยแต่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าน้อยจะอุ้มน้องมาตินไปแบบนี้
อื มๆ ค่ะ
สุดท้ายไปตามตัวเจอได้ที่บขส.ระยอง
อืม
คราวนี้ ก็พยายามถามน้อยว่าน้อยเอาน้องมาตินไปทำไมอ่ะ
เห็น
ลักพาตัวน้องไปทำไม
ค่ะเขาบอกเขาแค่รักเด็กใช่ไหมอยากจะเลี้ยง
เขาอ้างแบบนี้
เออ
ว่ารักและเอ็นดูอยากจะเลี้ยงแต่คำถามคือ
อืม
นี่เด็กทั้งคนนะ
ค่ะ
ฮะอุ้มไปแบบนี้ได้ยังไงมันต้องเข้าข่ายผิดกฎหมายนะแบบนี้นะฮะสุดท้ายก็ รวบตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับไปติดตามกรณีการตามหาน้องมาตินวัย 9 เดือนเกิดขึ้นหลังจากที่ใน Facebook ของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะฮะหรือว่าคุณเอกสายไหมต้องรอดเนี่ยนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะครับมีการโพสต์คลิปวิดีโอคลิปนี้จากกล้องวงจรปิดที่หน้าโรงเรียนวัดบางนานอกแขวงบางนาใต้เขตบางนากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่เนี่ยสาวประเภท 2 คนนี้ก็คือน้อยกำลังอุ้มน้องมาตินเดินผ่านไปช่วงเวลาในกล้องเนี่ยประมาณสักบ่าย 34 นาทีของเมื่อวานนี้นะครับพร้อมกับโพสต์ข้อความระบุว่าเด็กหายฝากเพื่อนๆช่วยกันตามหาน้องมาตินอายุ 9 เดือนน้องเป็นเด็กกำพร้าแม่ทิ้งไปตั้งแต่เป็นทารกปู่ทำงานก่อสร้างเป็นคนเลี้ยงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีกระเทยมาสมัครเป็นคนงานก่อสร้างทำงานได้1 อาทิตย์เมื่อวานตอนเย็นกระเทยคนนี้มาอุ้มน้องมาตินไปเซเว่นก่อนจะลักพาตัวน้องเดินหนีหายไปติดต่อไม่ได้อีกเลยแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ที่ท่าน้ำบางนาวัดบางนานอกกทมแล้วก็มีการไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.บางนานะครับ หลังจากคุณเอกภพมีการโพสต์ข้อความนี้ผ่านทาง Facebook ปรากฏว่ามีพลเมืองดีคุณจอท่านผู้ชมช่วยกันส่งเบาะแสมาให้นะครับ
อืม
บอกว่าไปเจอผู้ก่อเหตุก็คือน้อยเนี่ยลงจากรถเมล์สาย 180 หน้าโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ประมาณสัก 4:07 น.ของช่วงเย็นเมื่อวานนี้หลังจากนั้น 5:30 น.ก็มีพลเมืองดีติดต่อเข้าแจ้งเบาะแสกับทางเพจสายไหมต้องรอดเพิ่มเติมบอกว่าไปเจอตัวน้อยเนี่ยอุ้มน้องมาตินขึ้นรถไฟใต้ดินที่สถานีสีลมจะไปลงที่หัวลำโพงนะครับก็เลยนำข้อมูลตรงนี้มอบให้กับพนักงานสอบสวนสน.บางนาเร่งออกติดตามตัวเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของพลเมืองดีที่แจ้งเบาะแสของน้องมาตินกันนะฮะเอาขออภัยไม่มีเสียงแต่ว่าคือก็มีคนโทรมาแจ้งนะว่า เนี่ยมี มีการพบเบาะแสนะครับว่าน้องมาร์ตินไปกับน้อย ต่อมาตอน 4 ทุ่ม คุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะครับพาคุณวิชัยอายุ 55 ปี แล้วก็คุณหอมอายุ 40 ปี ซึ่งเป็นปู่กับย่าของน้องมาร์ตินนำหลักฐานต่างๆไปแจ้งความที่โรงพักบางนานะฮะ หลังจากนั้นประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งเนี่ยมีพลเมืองดีติดต่อเข้ามาแจ้งเบาะแส บอกว่าพบว่าน้อยเนี่ยอุ้มน้องมาร์ตินอยู่บนรถมินิบัสมุ่งหน้าไปที่ระยอง นี่ไประยองแล้วนะครับ จึงประสานเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวที่บขส.ระยอง แล้วก็นำตัวกลับมาสอบสวนที่โรงพักบางนา นี่ตำรวจทำงานไวมากนะครับ
โอ้ ใช่แล้วเราก็จะเห็นการประสานงานจากแบบทั้งประชาชนเนี่ยคอยช่วยกันนะคะทางคุณปู่ของน้องมาร์ตินคุณวิชัยเนี่ยเล่าบอกว่าวันที่เกิดเหตุนายน้อยซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างที่ใช้งานเดียวกันมาขออุ้มน้องบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาน้องไปร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวจะไปซื้อของเล่นให้
ชาวเน็ตนะพลเมืองดี
ตัวของคุณปู่ก็เลยเอาร่มให้คือไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วน่าจะเอ็นดูหลานของตัวเองปรากฏว่าวันนั้นอุ้มไปแล้วก็หายไปเลยในขณะที่นางหอมนะคะบอกว่า
ครับ
นายน้อยผู้ก่อเหตุเนี่ย เพิ่งจะมาสมัครงานในไซต์งานก่อสร้างเดียวกับสามีของเธอเมื่อสักประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตลอดช่วงสัปดาห์เห็นว่านายน้อยเนี่ยมักจะมาเล่นกับน้องมาร์ตินอยู่ตลอดเลย ด้วยความนึกว่าเขาก็น่าจะเอ็นดูเด็กคือเป็นคนรักเด็กไว้ใจยอมให้อุ้มแต่ก็ไม่คิดจริงๆนะคะว่าจะพาน้องมาร์ตินหนีไปก็อยากจะให้เอาน้องมาคืนค่ะ
ครับ หลังจากที่นำตัวนายน้อยเนี่ยนะครับเดินทางกลับมาถึงโรงพักบางนาโดยมีปู่แล้วก็ย่าของน้องมาร์ตินมายืนรอรับอยู่ที่หน้าโรงพักนะครับก่อนจะรับตัวน้องมาร์ตินมาอุ้มเอาไว้ คือตอนที่ปู่มาเจอกับน้องมาร์ตินเนี่ยคุณปู่ดีใจมากนะแล้วก็ยกมือไหว้อยู่ตลอดเวลานะครับพร้อมกับก้มกราบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ช่วยกันติดตามหาตัวน้องมาร์ตินกลับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็กล่าวขอบคุณไปยังสายไหมต้องรอดนะครับรวมถึงชื่นชมตำรวจด้วยบอกว่าตำรวจไทยเก่งมากๆลองดูช่วงนาทีนี้กันนะครับ
ขอบคุณสายไหมครับทุกท่านครับ ขอบคุณตำรวจไทยเก่งมากครับทุกท่านครับ ทุกช่องทุกส่วนครับเก่งมากครับ
นี่คุณปู่ดีใจมากนะขอบคุณตลอดเวลาเลยนะ
นี่จังหวะนี้ ใช่ชื่นชมบอกโอ้ตำรวจไทยเก่งจริงๆนะคะ
ครับ
และหลังจากที่ตำรวจเนี่ยนำตัวนายน้อยคนก่อเหตุมาถึงที่สถานี ตำรวจเนี่ยทางพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็มาสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะคือถามไปตรงๆว่าทำไมถึงพาน้องมาร์ตินไป เจ้าตัวเนี่ยเขาให้เหตุผลแบบนี้ว่าเขาอยากจะนำน้องมาร์ตินไปเลี้ยงค่ะ ขณะที่ ตัวเองจะไปทำงานที่จันทบุรี โดยลักพาตัวเด็กขึ้นรถที่สถานีขนส่งหมอชิดไปลงที่ระยองเพื่อที่จะเตรียม
อา
ต่อรถนะคะไปที่จังหวัดจันทบุรีต่อในช่วงเช้า
เออ อ๋อจะไปทำงานที่นู่น
ก็เลยอยากจะได้น้องพาไปด้วยเขาอ้างว่าเขาต้องการพาน้องมาร์ตินไปเลี้ยง
เออ โอ้โฮ
รักเด็กนะคะ
เออ
ทีนี้เนี่ยบางช่วงบางตอนของการสอบสวนท่านพลตำรวจตรีนพสินพยายามจะให้ผู้ก่อเหตุเขาร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญพระบารมี
เออ
คือตอนแรกเนี่ยด้วยความสงสัยว่าเอ๊ะสรุปคนคนนี้เนี่ยเป็นคนไทยหรือเปล่า
เออๆๆๆ
คือวิธีการทดสอบใช่ไหมพี่อาร์มคุณผู้ชมร้องเพลงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับ ร้องเพลงชาติอืม
ปรากฏว่าเขาร้องไม่ได้ค่ะ
เออ
เหมือนร้องได้แค่นิดเดียวแล้วก็ร้องไม่ได้ต่อแล้ว
ร้องไม่จบนะ ครับ
อ่ะอีกด้านหนึ่งอ่ะร้องไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรพยายามให้นายน้อยเขียนชื่อตัวเอง เป็นคนไทยก็ต้องเขียนชื่อตัวเองได้ถูกต้องไหมคะ
อืม ครับ
สุดท้ายเขาเขียนไม่ได้แต่เขาก็ยังยืนยันบอกเขาคือคนไทยอ่ะไปดูจังหวะตรงนี้ค่ะ
เราคนไทยหรือคนไม่ใช่คนไทยเอาพูดตรงๆก่อนไม่เอาไม่ต้องโกหกแล้ว
คนไทยไม่ได้โกหกคนไทย
อ้าวเป็นคนไทยไม่ประชาชนคุณพ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อไอ้อนง
ฮะ
พ่อชื่อทองพ่อตาย
พ่อชื่อทองพ่อตายแม่
ชื่อแม่เขียว
แม่ชื่อเขียว
ตายแล้ว
ปู่ชื่ออะไร
ฮะ
ปู่ชื่ออะไร
เกิดมาไม่เห็นปู่แล้ว
ปู่มาไม่เป็นปู่แล้วเอาชื่อจริงเราชื่ออะไร
ชื่อจริงที่เขาเรียกที่มีแต่บอกน้อยน้อยทุกวันเนี่ยแต่ว่าชื่อจริงในบัตรอะชื่อพงษ์
ชื่อพงษ์สะกดได้ไหม
สะกดได้ไหมเขาก็ไม่
เออสะกดตัวอะไรพงษ์อ่ะ สะกดเนี่ยคำว่าพงษ์ เอากระดาษขาวมาอันนึง อืม เขียนชื่อได้ไหมเขียนชื่อตัวเองชื่อนามสกุลเนี่ยบอกเรียนจบป.5 โรงเรียนเอกชนเนี่ย
แบบนั้นก็คือ
นี่คือท่านก็ซักอะว่า
นี่เขาก็อ้างนะเออ
ครอบครัวเป็นคนที่ไหนชื่ออะไรพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ครับ
คือเขาอะพูดไทยค่อนข้างชัดเลยนะคะคือให้ข้อมูล
อื มๆๆ
พ่อชื่ออะไรปู่ชื่ออะไรคือบอกชื่อได้แต่พอจังหวะเมื่อกี้ที่ท่านบอกงั้นเขียนหน่อยตัวสะกดตัวอะไร
ครับ เออ อืม
ไหนบอกเรียนจนถึงป.5 ใช่ไหมโรงเรียนปกติต้องเขียนได้
ครับ
จังหวะนี้แหละเขียนไม่ได้นะคะ
อา
ซึ่ง
ร้องเพลงชาติก็ไม่ได้
ใช่ร้องเพลงชาติไม่ได้ด้วย
เขียนชื่อตัวเองก็ไม่ได้แต่ว่ายืนยันว่าเป็นคนไทยอืม
ทีนี้เนี่ยจากการไปตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนะคะไม่พบชื่อของผู้ก่อเหตุก็คือนายน้อย
พ่อชื่อทองพ่อตายแม่
ในทะเบียนราษฎร์
อืม
แต่ให้การว่าเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดถูกจำคุกที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ
ชื่อเขียว ปู่ชื่ออะไร ปู่มาไม่เป็นปู่แล้ว
เบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างสืบค้นประวัตินะคะแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็พรากผู้เยาว์ตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป
ครับ